คุณผู้ชมครับแน่นอนที่สุดครับวันนี้ไม่มีเรื่องไหนจะใหญ่ไปกว่าการแถลงข่าวของคุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับแล้วก็ประธานมูลนิธิตัวจริงนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงนั่นก็คือประธานมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ซึ่งแน่นอนที่สุดวันนี้หลายท่านคงได้เห็นการแถลงข่าวไปบ้างแล้วแล้วก็คงจะได้ฟังจากการถ่ายทอดสด ทั้งในช่วงข่าวเที่ยงหรือแม้แต่ทางข่าวออนไลน์ของทางช่องแปดเขาแน่นอนที่สุดการแถลงข่าววันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแยกทีละประเด็นนะครับโดยเฉพาะประเด็นสำคัญก็คือถึงแม้การแถลงข่าวจบแต่ดูเหมือนเรื่องราวของคุณกันอาจจะยังไม่จบทั้งในส่วนของความเชื่อมั่นซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการแถลงข่าววันนี้หลายคนให้กำลังใจคุณกันแต่ต้องยอมรับอีกมุมหนึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตเรื่องคดีความซึ่งอาจจะตามมาหรือไม่หลังจากนี้และจะตามมาในรูปแบบไหนขอภาพอินเสิร์ตหน้าโต๊ะตอนแถลงข่าวหน่อยเพราะวันนี้ก่อนจะแถลงข่าวเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าคุณผู้ชมจะเห็นแฟ้มเอกสารเป็นจำนวนมากเลยที่วันนี้คุณกันเองแล้วก็ทางมูลนิธิเนี่ยนะครับ ได้มีการนำมาตั้งเอาไว้แต่ไม่ได้เปิดให้ดูนะฮะเป็นการตั้งเรีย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 งเอาไว้ทั้งหมดนี้ประเด็นใหญ่สุดมันน่าจะมาจากคำถามก็คือถ้ามูลนิธิกันจอมพลังต้องล้มเลิกไปทำไมถึงมีมูลนิธิธรรมนัส พรหมเผ่ามารับไม้ต่อล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้จริงๆก่อนกันจะแถลงข่าวเนี่ยต้องยอมรับเบื้องหลังชีวิตของกันก็คือน้องหมิวภรรยานางงามของคุณกันอยากให้ดูสักนิดหนึ่งเธอเองเนี่ยโพสต์ข้อความโดยข้อความที่หนึ่งเธอก็โพสต์น่าสนใจบอกคนดีต้องตรวจสอบได้ซึ่งคำนี้ต้องถือว่าเป็นคำที่สำคัญมากภาพในวงแถลงข่าวขณะเดียวกันกันเองก็นั่งแถลงข่าวภรรยาก็โพสต์ว่าคนดีต้องตรวจสอบได้จริงๆเขาลงภาพผิดนะภาพที่น้องหมิวลงเอาไว้เนี่ยมันมีความสำคัญมากเดี๋ยวดูโพสต์ข้อความที่น้องหมิวเขียนและภาพที่น้องหมิวลงน้องหมิวเนี่ยคุณผู้ชมฮะโพสต์ภาพสำคัญคือครอบครัว ครอบครัวก็คือลูกของคุณกันขณะเดียวกันเนี่ยน้องหมิวก็โพสต์ภาพต่อมาเป็นภาพคุณกันจอมพลังต่อตุ๊กตุนมินเนี่ยนให้กับลูกสาวเดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะในจังหวะที่คุณกันกำลังเจอมรสุมรุนแรงเลยแหละช่วงนี้ขอฟังเสียงตอนที่นี่
หมีเกี๊ยวอยากได้มินเนี่ยนครับป๊าป๊าก็
ในระหว่างลูกอาบน้ำป๊าป๊าต่อมินเนี่ยนรอ
<laughs> หมีเกี๊ยวอยากได้มินเนี่ยนครับป๊าป๊าก็เลยนั่งต่อมินเนี่ยนให้หมีเกี๊ยว ดีเหมือนกันอ่ะมานั่ง
นี่
ต่อมินเนี่ยนให้ลูกบ้าง
อืมเห็นไหม
<laughs>
โตมาหมีแกจะต้องภูมิใจเห็นไหมปกติมาม่าต่อให้แต่วันนี้มีป๊าป๊าต่อให้ก็จะพิเศษหน่อย
เนี่ยฮะนี่น่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งเพราะปกติแล้วเนี่ยคือผมก็ไม่ได้แน่ใจนะส่วนใหญ่ผมจะไปดูไลฟ์ของคุณกันคือตอนเขาทำงานซึ่งไอ้ภาพมุมแบบเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไลฟ์บ้างหรือเปล่าเนี่ยนะแต่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเชื่อว่าวันนี้แหละทำไมเราหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนรู้ไหมเพราะผมเชื่อว่าคนไทยได้ฟังแถลงข่าวส่วนใหญ่ในห้องประชุมแล้วแต่อีกมุมหนึ่งที่วันนี้ทำให้กันจอมพลังหลังจากแถลงข่าวเสร็จเขาแสดงเจตจำนงเลยไปที่กระทรวงมหาดไทยไปยื่นตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ซึ่งถึงแม้เขาจะไม่ได้มีชื่อเป็นกรรมการหรือประธานแต่วันนี้เขาก็เดิมพันคืออยากให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบครับว่าเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินบริจาคสองร้อยเจ็ดล้านกว่าบาทนะฮะน่าสนใจก็คือวันนี้ผมอยากให้ฟังช่วงสำคัญเลยช่วงที่กันจอมพลังถึงขนาดที่ว่าน้ำตาร่วงนี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะคิดถึงลูกแล้วก็เมียเพราะว่าที่ผ่านมาอันนี้พูดแบบไม่ได้เข้าข้างคือตัวกันเองเนี่ยเวลาไปช่วยเนี่ยคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นชายแดน สามสี่ เดือนเนี่ยนะฮะน้ำท่วมแกก็หายไปเป็นเดือนเลยปรากฏว่าลูกเมียเองเนี่ยก็ต้องอยู่ที่บ้านส่วนกันเนี่ยเดินสายไปช่วยชาวบ้านเอาแหละไอ้เรื่องเงินบริจาคไอ้เรื่องสัมพันธ์กับนักการเมืองสังคมมีสิทธิ์ตั้งคำถามแต่ในมุมหนึ่งต้องยอมรับว่าในความเป็นพ่อคนกันก็ต้องหลั่งน้ำตาเหมือนกันวันนี้เพราะเมื่อเจอมรสุมถาโถมเข้ามากันพูดมาประโยคนึงเนี่ยนะครับบอกว่าหลังจากนี้ตัวผมเองจะขอใช้เวลาอยู่กับลูกแต่หากวันใดสังคมเรียกร้องตัวผมจะกลับมาส่วนถามว่าจะหายไปนานหรือไม่ยังไม่แน่ใจเพราะสิ่งที่ขาดมาโดยตลอดผมเองช่วยเหลือสังคมจนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวและลูกสาวถ้าทุกคนเห็นว่ารู้ว่าน้องหมี่เกี๊ยวลูกสาวหน้าตาเหมือนผมมากแต่ลูกบอกว่าหน้าตาเหมือนแม่เพราะไม่เคยเจอผมเนื่องจากผมต้องไปช่วยเหลือสังคม โดยเบื้องต้นคุณกันบอกว่ามูลนิธิยังไงก็ตามต้องขับเคลื่อนต่อ กันจอมพลังย้ำนะครับว่าไม่เคยเสียดายความรู้สึกที่ช่วยเหลือสังคมมาแต่วันนี้จะต้องยุติบทบาทเพราะผมได้ช่วยชีวิตหลายคนไปแล้วตรงนั้นถือว่าประสบความสำเร็จภูมิใจและยินดีมากๆที่ได้ลงมือทำผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนผมรู้ดีว่าทำอะไรอยู่และทำอะไรลงไปแค่คนเห็นเอกสารเมื่อเช้าที่เปิดให้ดูก็คือเรื่องจริงถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ต้องเละแต่หากชัวร์ผมจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างามและนี่แหละฮะที่ทำให้น้ำตาร่วงทันทีฟังบางช่วงบางตอนเอากันที่พูดถึงครอบครัวก่อนฮะ
ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปใช้เวลา อยู่กับลูก นะครับ นะอยู่กับครอบครัว นะแล้วก็ ทำงาน นะครับก็วันใดที่สังคมเรียกร้องอยากให้ผมทำผมก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำค่อยว่ากันครับแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตแต่ก็ก็ก็พักใหญ่อะก็ก็อยากให้เป็น เอ่อผมสิ่งที่ผมขาดมาโดยตลอดในการที่ผมมาช่วยสังคมนะคือเวลาที่อยู่กับลูก
อืม
ทุกวันนี้ถ้าใครเห็นหมี่เกี๊ยวลูกสาวผมหน้าตาเหมือนผมมากเลย
อืม
แต่ลูกสาวผมบอกว่า ลูกสาวผมเนี่ยหน้าตาเหมือนแม่เขามากลูกตาเอ่อเขาหน้าตาไม่ได้เหมือนผมเพราะว่าส่วนหนึ่งผมอาจจะไม่มีเวลาได้อยู่กับเขาจนเขา เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้เจอผมประมาณนั้นครับ
งานที่รอสานต่อที่ทำไงครับพี่กัน
พี่กัน
งานที่รอการสานต่อหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เข้าไปทำต่อ
ก็ ครับ ครับทางมูลนิธิก็ขับเคลื่อนต่อไปครับ ถ้าทุกคนเรียกร้องผมว่ากลับมาคงไม่ขนาดนั้นหรอกครับถ้าทุกคนผมก็เปิดโอกาสถ้าวันใดวันหนึ่งทุกคนยังมีความต้องการที่อยากให้ผมทำ ผมก็ยินดีผมไม่เสียดายเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้ทำไปในพื้นที่ชายแดนได้ช่วยชีวิตคนไปแล้วมันซักเซสผลงานไปแล้ว ทหารที่อยู่ในบังเกอร์ตรงปราสาทตาเมืองทมวนเป็นร้อยร้อยคน ตอน กระสุนใหญ่ตกลงมา ทุกคนรอด เพราะบังเกอร์ผมเขาบอกแบบนี้นะเขาก็ออกมาโพสต์ผมฟังแค่นี้ผมดีใจแล้วครับน้องๆทหารที่ต้องเดินแบกน้ำ วันละแปดชั่วโมงไปกลับหลายรอบ นะทำอย่างนี้มาหลายหลายปีผมได้ทำถนนจนทุกวันนี้เขาไม่ต้องแบกแล้วผมไม่เคยเสียดายเวลา พวกนี้เลยครับผมภูมิใจมากแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ทำลงไปครับขอบคุณไงบ้างผมเสียเวลาสละเวลาในส่วนของผมกับลูก มา มามาก มามากมากเลยนะครับเวลาที่ผมจะอยู่กับลูกผมแทบไม่มีเลย นะ มันเป็นสิ่งที่ในมุมของพ่อหลายคนเนี่ยมันเจ็บปวดนะ ลูกหน้าเหมือนผมมากเลยแต่ลูกบอกว่าลูกไม่เหมือนผมเลย เพราะลูกไม่มีความใกล้ชิดกับผมไง วันนี้ถามว่าจะมีสักกี่คน ที่ทำแบบผม ผมเชื่อว่าก็คง คงมีแหละ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ทำเอาเวลาของครอบครัวเอาเวลาของภรรยามาเสียสละให้กับสังคม
พี่กันกำลังหลั่งน้ำตาเพื่อเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผม ผมทำผิดพลาดกับครอบครัว ตรงที่ผมไม่เคยมีเวลาให้เขาเลยแต่เขาก็ไม่เคยที่จะเกลียดผมหรือห้ามผมว่าอย่าออกไปช่วยสังคมนะ อย่าออกไปทำอะไรนะพวกเขาพร้อมสละเวลาของตัวเองให้ผมไปช่วยสังคม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผม ผมทำผิดกับครอบครัว
อยากบอกอะไร
ครับผมก็จะเอาเวลาที่ผมได้พักตรงนี้ หรือหยุดไปให้ครอบครัว
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะ
เออบอกลูกสาวกับภรรยา
<laughs> เออ
น้องหมีเกี๊ยว
เดี๋ยวนะ พอพูดชื่อมีเกียวแล้ว <laughs> มันส่งตัวลำบากที่หายเลยป่ะ อ่ามีเกียวลูก อ่าวันนี้ป้าปาไม่รู้ว่าหนู จะรู้ ในสิ่งที่ป้าปาทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป้าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป้าป๊าทำการการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยากที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงๆหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้เท่าป๊า และถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือความรู้สึกของผู้ชายที่ชื่อกันจอมพลังจะยังไงก็ตามแต่ถึงเขาจะสนิทกับนักการเมืองอย่างธรรมนัส พรหมเผ่าแต่มุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ากันเองก็ช่วยสังคมไว้เยอะแม้คนจะไปบอกเฮ้ยมันคือเงินบริจาคมันก็ใช่แต่เขาบริจาคเขาให้ใครแน่นอนส่วนหนึ่งคำถามนี้เป็นคำถามสำคัญ